สวัสดีครับ มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการ Reset password Wi-Fi กรณีที่คุณลืมรหัส Wi-Fi นะครับ เวลาเสียบมาแล้วใช้ไม่ได้ สามารถที่จะ Reset แก้ไขรหัส Wi-Fi ได้ไม่ยากนะครับ แต่ก็จะมีจุดหนึ่งที่ผมยังหาไม่ได้นะ กรณีที่ คุณแก้ไข รหัสในการเข้าเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าตัวเว็บแอดมินของเขาได้และนี่ผมกำลังหาอยู่ ผมไม่แน่ใจว่ามีท่านใดที่เจอหรือยังนะครับ ช่วยคอมเมนต์ผมด้วย ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขรหัส Wi-Fi นะครับ ส่วนที่เป็นรหัสแอดมินในการเข้าเว็บตั้งค่า แนะนำว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับ หรือเปลี่ยนแล้วก็ให้จดดีๆนะ ตัวนี้ต้องระวังด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะแก้ไขต่อไม่ได้ ซึ่ง เห็นเว็บต่างประเทศนะครับ เขาบอกว่าเราสามารถที่จะแก้ไข ROM ได้โดยการลงโปรแกรมแล้วเข้าไปรีเซ็ตนะครับ ผมกำลังทดสอบอยู่ เดี๋ยวจะมาในคลิปหน้านะครับ ให้คุณเปิดคอมพิวเตอร์พร้อมกับ Windows 10 หรือ Windows 11 ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นคุณก็เอาตัว USB Wi-Fi ตัวเนี้ยเข้าไปเสียบ USB ของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ กรณีปกติเราจะเข้าด้วยชื่อตัวนี้ แล้วก็รหัส Wi-Fi ตัวนี้ ตอนนี้คือเราอาจจะเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนรหัส Wi-Fi ไปแล้วว่าเข้าไม่ได้นะครับ ก็ให้เสียบแบบนี้เลย หลังจากนั้นคุณก็จะเห็น ไอคอนโผล่ขึ้นมาแล้วก็ network ใหม่โผล่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาดูที่ตรง Wi-Fi ครับ จะเห็นว่า Wi-Fi Turn off ไปแล้ว แต่เรายังออกเน็ตได้นะครับ ผมจะทดสอบด้วยการ นี่นะครับ ping ออกเน็ตได้ปกติ หมายความว่าเราออกเน็ตผ่านตัว 4G USB router ของเรานั่นเองนะครับ ผ่านการเสียบพอร์ต USB คล้ายๆกับเวลาเราแชร์ Hotspot Wi-Fi แล้วเสียบสายชาร์จ iPhone กับคอมพิวเตอร์บนสมัยก่อนนะครับ ก็ประมาณนั้น เราสามารถที่จะเข้าเว็บตั้งค่าของเขาได้แล้วนะครับ เป็น .0.1 เนี่ยครับ 192.168.0.1 Enter โอเค ตอนนี้เราเข้าเว็บตั้งค่าของตัว 4G Router USB ผ่าน USB port นะครับ เราสามารถเข้ามาตั้งค่าแบบนี้ได้เช่นกัน แต่ประเด็นคือ ถ้าคุณเปลี่ยน password ตรงนี้ไปแล้ว ผมยังหาวิธีรีเซ็ตตรงนี้ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นแนะนำให้ทุกท่านอย่าเพิ่งเปลี่ยน password Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ถ้าทุกท่านจะเปลี่ยน password ใหม่ แนะนำว่าให้จดดีๆนะครับ ลืมไม่ได้เลยนะ จะไม่มีวิธีรีเซ็ต เนื่องจากว่าอุปกรณ์ตัวนี้เขาไม่มีปุ่ม Reset Password Reset ตัว Factory Reset หรือ Reset ค่าคืนค่าโรงงานนะครับ ตัวนี้ผมตั้ง password ไปแล้ว กรณีที่คุณเป็น password default อยู่ คุณก็กรอก password เป็น admin เข้าไป คุณก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้เหมือนผม หลังจากนั้นคุณก็สามารถที่จะเข้ามาแก้ไข รหัส Wi-Fi หรือเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi กลับได้นะครับ เข้ามาเว็บหน้านี้ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้สำหรับใครที่ลืม password Wi-Fi คุณก็เสียบ USB เข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ browse เข้า IP เดิมนั่นเองก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน รีเซ็ตค่าได้นะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยน password ตัวเว็บหน้า config ตัวนี้นะครับ การเปลี่ยน password Wi-Fi เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi กรณีที่คุณลืมรหัสผ่านในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ง่ายๆ เอามาฝากสั้นๆเพียงเท่านี้แหละนะครับสำหรับท่านใดที่ยังตั้งค่าไม่ได้ หรือประสบปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ